โอเคครับผมขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมและตอนนี้อยู่กับผมสล็อตlive เนาะตอนนี้นะผมเราอยู่ในเกมของ Dream of Macau นะผมเออบอกทุนมาดีหมื่นห้าพอทุนมาดีหมื่นห้านะครับผมเออเรามาจะจะมาจัด bet ที่ bet หนึ่งร้อยเลยละกันนะผมจัดไป เข้ามาเล่นลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมมา วันนี้พกทุนมาที่หมื่นห้านะผมขอกำไรหนึ่งเท่าตัวเล็ก เอาเฮ้ยเอาเฮ้สวยงามเออไออันเนี้ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรวะ เออสวยงาม ได้ใช้อยู่ ว้าวเต็มเลยครับผมไม่รอเลยบ้างว้าวเต็มว้าว เนนัสเนนัสเออดอกแรกก็เอาเรื่องอยู่เด้อ อู้เนนัส เวนแวนโอ้ยคิวมาเวนแวนเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้จังซับโอ้สวยงามเต็มเลยเฮ้ยมันไหลดีเกินปุยมุยเออเต็ม โอ้ยมาว่าวเรื่องนะหู เหลือหมุนอีกบานเลยนะผมจะคืนทุนแล้วนะ เออต่อต่อ เอาสวยงามสวยงามเออโอ้โหเอาอะไรไปต่ออย่างงี้ไอ้ยะยังได้ต่ออยู่เอาต่อต่อระยาวเออสวยเคช่องหนึ่งเคช่องหนึ่งเออสวยงามว่ะอุ้ยกำไรมาแล้วครับผมจังหวะนี้นะโอ้ย ที่เหลือกำไรนอนๆล้วนๆไม้เดียวเลิกเลยหรือเปล่าสวยเออโอ้โหดอกนี้สกิดก็โดนวัด เต็มเลยครับผม กูพากไม่ทันเลยจะเท่ว้ายเต๋ เก็บไปเก็บไป เอาสิบช่องหนึ่งมาแกผมอ้ายสวยแกว้ายเต๋ เอมาเพื่อนว้ายเต๋มีเลยผมเอมาโอ้โหเอไม่มาเอมาแล้วเงย โอ้กำไรแล้วครับผม ไม้เดียวเล็กไม้เดียวเล็ก เออ สวยงามเปลี่ยนเป็นเค โอ้ยเอเสยมาหุยโหตอนนี้คูณเราโคตรเยอะนะผมสกิดก็โดนนะจังหวะเนี้ย โอ้โหใจหน่อยเพี้ยนว้ายสวยงาม สวยงามว้ายเต็มโอ้ยว้ายเต็มเลยครับผมโอ้ยแน่นสแน่นส โอ้ยหมายเดียวเลิกว่าสุดเกินไปหรือเปล่า Dream of Macau วอสโอ้โห ว้าวหมดเลยปะเนี่ยโอ้ยใจน้อยสวยงามเอาโบเข้าให้มีเตอร์ไหมมีเตอร์ไหมโอ้เรียบร้อยครับผมได้เลิกกันนะกำไรหนึ่งเท่าตัวนะโอ้ย กำไรมาที่หมื่นแปดแล้วผมตอนนี้โอ้ไม้เดียวเลิก ไม้เดียวเลิก เอาเรื่องจัดเลยนะ โอ้ มันได้โอ้ยเอช่องหนึ่งโอ้ไม่ลงนะถ้าลงนะมึงเอ้ย มาเรื่องมาเรื่องทุยมาว่ะเอาเรื่องเนี้ยผมโอ้โหกำไรมาที่หนึ่งหมื่นแปดนะไม่ต้องถามเลยจะเลิกหรือจะไปต่อเลิกครับผมเออกำไรมาที่หนึ่งเท่าตัวนะใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ